สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับเย่ <coughs> วันนี้คุณพ่อ อัดที่บ้านนะเพราะฉะนั้นขามันเป็นขาที่เอาไว้เล่นการ์ดออนไลน์เพราะฉะนั้นมันจะดอกแดกดอกแดกบ้างนะถ้าไปกระแทกโต๊ะแรงๆนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเวียนหัวเล็กน้อยต้องขออภัยนะครับก็ ไม่รู้อัดก่อนแล้วค่อยถ่ายคลิปแล้วค่อยทำปกเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าคุณพ่อทำปกเป็นอะไรแต่ว่าวันนี้จะเป็นขิงของแล้วก็อัปเดต deck โรโรวา 1.5 นะครับก็คือเป็นโรโรวาที่คุณพ่อเอาไปลงแข่งนั่นเองเนาะก็ขิงของที่ได้มานะคุณพ่อ เข้ารอบลึกพอสมควรก็เข้าไปถึงรอบที่5แพ้ไปตาหนึ่งแล้วก็ไปตายโง่ที่รอบที่5นะฮะก็เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันตอน Deck Profile โรโรวา 1.5 นะครับอันนี้ก็มา ขิงของที่ได้มานั่นเองนะก็ login ไม่ใช่ login สิ รางวัล draw gift นะครับก็จะเป็นตอนแรกเขาให้ใบนี้ใบเดียวเนาะแล้วเขาเปลี่ยนทีหลังว่าให้ซิซิเลีย reverse ด้วยนะครับก็จะให้เลสจิปั๊มทอง full art ไร้กรอบนะครับแล้วก็มี ซิซิเลีย reverse กรอบ ปั๊ม hot stamp สีเขียวนะฮะ สวยมากคุณพ่อลืมไปว่าคุณพ่อจะไปดอยเพื่อนมาอีกใบหนึ่งพ่อก็ลืมดอยมา แล้วก็ My Turn My Turn อ่ะคุณพ่อซื้อ2เซตนี้เพราะว่าอันนี้คุณพ่อจะเอามาใส่ Phantom เพราะคุณพ่อมีแค่ชุดเดียวใช่ไหมคุณพ่อจะซื้ออีกคอมหนึ่งแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใน Deck Profile โรโรวานะครับก็จะเป็น Draw Trigger กันคลิเนาะซื้ออันนี้ออกมาสักพักแล้วคุณพ่อเพิ่งจะมาเก็บ แต่ที่คุณพ่อเก็บตั้งใจมาเลยก็คือเจ้านี่นะฮะ Cardinal Dominus Office Legis เป็น การ์ดที่ออกมาในชุด DSS 02 เนาะก็จะเป็นชุดพิเศษซึ่งของไทยไม่ได้ออกอะไรเลยออกเป็น promo งานแข่งแล้วก็เป็น My Turn นั่นเองนะครับก็ใบใช้เขาจะออกให้ใน My Turn ซึ่ง ของที่งานอ่ะหมดตั้งแต่ช่วง แข่งสักพักหนึ่งก็หมดเกลี้ยงงานแล้วเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ต้อง ซื้อตามร้าน Official ที่เขาขายกันไม่เกินใบละ4ใบร้อย ให้มากสุดเลยนะ4ใบ120คุณพ่อให้ค่าฮิว20 บาทค่ารถ แต่ถ้าเกินกว่านี้คุณพ่อแนะนำว่ารอ My Turn รออาจจะต้องรอถึงสิ้นเดือนหรืออาจจะ ไป pre รอบร้านค้าตอนนี้ยังมี pre อยู่หลายๆร้านนะครับก็ไปเก็บได้นะฮะ สำหรับคนเล่นโลกมืดค่อนข้างไม่ค่อนข้างแนะนำให้เก็บเลยเพราะว่าใช้ยาว ยาวขนาดไหน ยาวขนาดหน้ากากมาก็ยังติดไว้4 ถึง 3อยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะสำหรับคนที่เล่นโลกมืดไปหามาซะนะครับ แล้วก็ นี่พ่อบอกคุณพ่อเข้ารอบลึกคือชนะ3แพ้2คุณพ่อจะได้ promo อย่างละ4เพราะฉะนั้น ที่คุณพ่อไปอ่ะคุณพ่ออยากได้น้องวัวแต่ว่าน้องควายก็ได้แต่ว่ามันเหลือ2ใบเพราะคุณพ่อไปใส่ deck แล้ว2ใบนะฮะ Promo ใบแรกมันเป็นตัว sup บาทิออนนะคุณพ่อไม่ได้คิดว่าไม่ได้ใช้เพราะคุณพ่อ ไม่ชอบใส่เกรดอื่นที่ไม่ใช่ PG ใน deck บาทิออนเนาะมันเป็นเกรด1นะก็ เมื่อมัน boost ให้เกรด3หรือสูงกว่า Vanguard ติดบาทิออนมันบวก 5,000น่ะก็ไม่ได้ชอบมาก มีตัว sup บาโรที่ได้ใช้ หลายๆคนได้ใช้นะก็จะเป็น ผีเสื้อมายาสีม่วงฟาร์มจูเกรด1เนาะ auto เมื่อลงช่อง rear ถ้ามี unit 5 ใบหรือมากกว่า counter blast 1 soul charge 3ถ้าใน soul มีการ์ด10 ใบหรือมากกว่า เลือก Vanguard 1ตัวบวก 5,000 มันทำให้ ปูบอร์ดให้เต็มแล้ว soul charge 3ได้ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับบาโรแมกเนสนะฮะ อันนี้เป็นตัวทับตัว sup โอเวอร์เรสนะแต่เป็นเกรด3นะที่มัน แน่นมากๆจนตัว sup พวกนี้มันไม่มีที่อยู่เนาะ พระยุทธแห่ง เปลวเพลิงโคคัง auto rear เมื่อมันโจมตี hit ถ้ามีตัวติด overdress อยู่ได้จั่วมันตีฮิตนะไม่ใช่ overdress ตี hit นะมันต้องตีฮิตนะครับแล้วก็ ใบขึ้นพ่อมาหานะถึงแม้มันจะใช้ไม่นานก็ตามแต่ว่า ถ้าจะเล่นเลกิสตอนนี้แนะนำว่าให้ติดไว้นั่นเองนะครับก็เป็น คาร์ดินัลแฟงดาไดนะฮะ auto เมื่อลงช่อง rear guard ถ้าโลกเราเป็นโลกมืดมากหรือ Abyssal Dark Knight Counter Blast 1 call กองทัพเงาโทเค็น1ใบลงช่อง rear โคตรง่ายง่ายแบบง่ายมากๆนั่นเองนะฮะก็ พวกนี้เป็นของที่ขิงมาได้ในงานนะคุณพ่อไม่ได้ซื้อของอะไรเยอะเพราะว่า อาจจะโดนในงาน12ปีเดือนหน้าเยอะมากกว่าก็อาจจะเก็บตังค์ไว้ก่อนนั่นเองนะครับก็ มาดู Deck Profile โรโรวา 1.5 กันดีกว่าเนาะ โอเคเขย่ามาเลยนะฮะก็ โรโรวาเป็น deck ที่คุณพ่อบอกคุณพ่อจะใช้ deck นี้เป็น deck แข่งนะแต่ว่างานใน2ปีคุณพ่ออาจจะต้องตบัดสัตว์นะเสียคำพูดตัวเองนะเพราะว่าอาจจะไปเปลี่ยนเป็นเล่น ออฟฟิศแทนเพราะมันมากมันสนุกมากนะออฟฟิศเลจิสนะได้ลองมาแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนั้นก็ตอนที่ไปนะก็ได้ลอง deck ด้วยนั่นแหละนะก็ ของโคตรดีนะฮะเรจิส โรโรวานะครับคุณพ่ออย่างที่บอกคุณพ่อเข้าไปรอบ5ใช่ไหมชนะ3แพ้2ก็รอบแรก ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ย เรามีเหตุผลในการใส่ตัวเล่นค่อนข้างเยอะ คือลองโรโรวาคือลองเยอะมากเยอะแบบเยอะมาก test ไอ้ตั้งแต่ที่วันที่เราทำ deck profile อะ แล้วคุณพ่อหลังบ้านอะคุณพ่อได้เปลี่ยนเข้าถอดเอาใบนี้เข้าบ้างเอาใบนู้นเข้าเอาใบนี้เข้าเยอะแบบเยอะมากๆนะจน เนี่ย คิดว่าเป็นอันที่คุณพ่อคิดว่าเข้ามือที่สุดแล้วเล่นได้ดีที่สุดแล้ว ตาที่แพ้นี่คือบอกเลยว่า ไปนี่คือเราไปบัฟดวงให้เขาอะเราถึงแพ้นะครับก็ รอบแรกคุณพ่อไปเจอกับ Overlord DN เราใช้ความซอยได้ ซอยชนะเขามาได้แล้ว DN ตอนนี้มันช้าตรงที่ มันจะ Persona Ride ช้าไป turn หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราซอยเขาได้นั่นเองนะฮะ ก็ ยื้อกันถึง deck out DN deck out นะ คุณพ่อเลยชนะเขามาได้แล้ว อย่างที่บอกคุณพ่อ buff ดวงคู่แข่งคู่แข่งส่วนใหญ่จะ ถือ PG 3-4 ใบทุกคนเลยนะฮะ ตาที่สองคุณพ่อเจอกับ เรจิส ออฟฟิศเรจิสนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดคุณพ่อน่าจะเจอกับเรจิสก่อนเนาะ น่าจะใช่ <laughs> มันอัดวันจันทร์ไง มันอัดวันนี้เลยไง ก็เริ่มลืมแล้วนะก็ เรจิสอันนี้ข้อดีเลยคือคุณพ่อได้ลองเล่นก่อน ตั้งแต่ซื้อการ์ดมาแล้วก็ได้ลองเล่นเลยกับเพื่อน ก็พอจะเดาทางได้ รู้ทางเล่นการรู้การเล่นทางเล่นแล้ว ก็ฉะนั้นก็ สู้ได้ ใช้พลัง โหมบุกเข้าไปนั่นเองนะครับ รอบที่สามคุณพ่อยังชนะอยู่คุณพ่อ เอ้ยรอบที่สามนี่คุณพ่อแพ้ คุณพ่อไปเจอ เอวา เอวาคุณพ่อ ใช่คุณพ่อแพ้เอวาเออใช่คุณพ่อแพ้เอวา เอวา คือพ่อบอกเลยว่าคุณพ่อไม่ได้แพ้อะไรคุณพ่อแพ้ดวงคู่แข่งนะ คือตีแรงมากทั้งบอร์ดบอร์ดคุณพ่อคือตี Vanguard 30,000 30,000 33,000ข้าง 33,000มังกรตีอยู่50,000มั้ง แล้วก็ ลาดิลีน่าตีอีก70,000โคตรแรง แล้วทำไมคู่แข่งการ์ดได้ เจ็บหนึ่ง dam และการ์ดหมดเลย PG PG over trigger เงียบเงียบกริบโดนสวนแตก นั่นเองนะฮะ แล้วก็รอบที่สี่คุณพ่อนึกว่ารอบที่สี่จะไปแล้วอ๋อยังไม่ไปนะครับ ยังอยู่คุณพ่อเจอกับ อุกกาบาตอุกกาบาตนี่ก็เกือบกลับแต่หลับมาได้นะครับ เพราะว่า ไปโดน เบิ้ลคิก็คือคุณพ่อลืมว่าอุกกาบาตมันยืนสองคิแล้วคุณพ่อยืนสอง dam เขาเช็คคีก็คีเกิดสองรอบไงถ้าเกิดโดนสี่ dam แล้วไปโดนแล้วคุณพ่อได้ฮิวก็เลยรอดและสวนกลับชนะได้ รอบสุดท้ายตายโง่นะฮะ เป็นโรคประจำตัวของคุณพ่อนะครับ ก็ เจอกับบาทิออน ขึ้น3รอบ2ของบาทิออน ไม่ Persona Ride ไม่ขึ้นเกรด4แต่อะไร สองไดครับ วลีเด็ดของคุณพ่อคือ ปาคีโง่ๆไปแล้วบอกของไดเข้าครับ เอาไปเลยคิคินะฮะเรียบร้อย GG นะครับกลับบ้านนะฮะก็ไม่ต้องรอชุบอะไรทั้งสิ้นนะครับสองไดก็เอาไปนั่นเองก็ เลย เป็นชนะ 3 แพ้ 2 นะ ก็โอเค Deck โรโรวาคุณพ่อถือว่าทำผลงานได้ดีนะ คือ รอบที่แพ้ก็คือแพ้ดวงเขาเขาถือการ์ดกันเยอะจริงๆ ถึงแม้เราจะโหมบุกแรงมากแล้วก็ตามเนาะแล้วก็รอบสุดท้ายตายโง่นะฮะ อันนี้ยอมรับเลยว่าตายโง่นั่นเองอะ โรโรวา deck profile 1.5 นะครับ ก็จะเป็น deck ไล่ๆเดิมไล่ๆโรโรวาคุณพ่อดีสุดแล้วสำหรับโรโรวาเนาะก็ โรโรวาตัวเริ่มไม่มีอะไรเนาะเริ่มหลังจั่ว แล้วก็โรโรวาเกต1นะครับไล่ทับเกต0 call plant token 1ใบเนาะ แล้วก็โรโรวาเกต2เมื่อลง retire rear 1ใบ call plant token 2ใบ แล้วก็ โรโรวาเกต3นะฮะ active Vanguard once per turn soul blast 1 call plant token ไม่เกิน3ใบลงบอร์ดอีก skill หนึ่ง เมื่อมันถูกโจมตีสามารถ retire token ในสนามละ1ใบ เพื่อเพิ่มพลังให้โรโรวา 5,000 จนจบการต่อสู้ได้นั่นเองนะฮะ ก็เป็น ไล่ๆโรโรวาธรรมดาเนาะ อ่ะ main deck ก็ยังจะเหมือนเดิม ก็ยังใส่โรโรวาเพื่อ persona ride ทุก turn อยู่ดี อันนี้คุณพ่อพูดถึงออเดอร์ก่อนละกัน เท่าที่ลองมาคุณพ่อลองเยอะมากอย่างที่บอกนะฮะ คุณพ่อลองลดไอเนี่ยเหลือ3ใบ ปรากฏว่าอย่าหาทำนะฮะ ตอนแรกคุณพ่อก็เอ้ยมันมี4ใบบนเกาะในกองมันเซตอย่างมากก็ใบ2ใบปะ ใส่4ทำไมลองใส่3ดูซิลองใส่ตัวเล่นเพิ่มดูซิ อย่าหาทำนะฮะ ใส่3ไม่ขึ้นเลยนะฮะ ใส่4ขึ้น2ใบยังดียังเอามาทิ้ง ride ได้อะไรได้นะฮะ ใส่3มันไม่ขึ้นให้เลยสักใบนะฮะ เพราะฉะนั้นเก็บมาใส่4เหมือนเดิมนะครับ กับออเดอร์โรโรวาที่เป็น promo นั่นเองเนาะ เมื่อสามารถเล่นได้เป็นเวทเซตนะครับ เป็น set order เนาะ สามารถเซตได้ถ้า Vanguard เราติดชื่อโรโรวานะฮะ เป็นเกรด3เนาะ counter blast 1 retire rear guard เรา1ใบเพื่อเซต เมื่อเข้า order zone หาเลลิน่า1ใบขึ้นมือ แล้วก็ continue ใน order zone โทเค็นแถวหลังเราจะบวกพลัง 5,000 ใน turn นะฮะ ก็ โคตรจะเก่งเป็น the แบกหนึ่งใบ ในการเล่นวันอาทิตย์เลยนะครับ แบกแบบแบกมาก ๆ นะฮะ คุณพ่อผมออนเดอร์นี้ก่อน คุณพ่อลดราคาลดราคาอะไรวะลดเจ้าหนี้ลงเหลือหนึ่งใบนะ กับควบแน่นวิญญาณนะครับ ไม่เคยได้ใช้เลยจะถอดทิ้งเลยก็ได้นะ คุณพ่อบอกเลยคุณพ่อไม่ได้ใช้ควบแน่นวิญญาณ แม้แต่ครั้งเดียวในการเล่น5ตา6ตา7ตาหลังๆมาเนี่ยไม่เคยได้ใช้ แต่ใส่มาเพื่อเหลือเพื่อขาดเพื่อ ลาลิลิน่าขึ้นมือแบบเยอะมากๆ คุณสามารถ แล้วถูกตีตายยิงทิ้ง คุณสามารถชุบได้ทีหลัง ก็ถือว่าเป็นลาลิลิน่าใบที่ 5 ของเรานั่นเองก็ soul blast 1เพื่อเล่นชุบการ์ดจาก drop 1ใบที่มีเกรดน้อยกว่าหรือเท่ากับ Vanguard ของเราตัวชุบลงมาบวกพลัง 5,000 นะฮะ แล้วก็ออเดอร์สุดท้ายคุณพ่อได้เพื่อนแนะนำมาเพราะว่าเพื่อนคุณพ่อเล่นใบนี้นะฮะ กับ แมกโนเลียร่างทองนะฮะ เป็น ออเดอร์เกรด1เนาะ normal order เกรด1เลือก unit ของเรา1ใบ จะได้ความสามารถ auto van rear สามารถจิ้ม van จิ้ม rear ก็ได้ เมื่อ unit อื่นโจมตี มันจะพลัง 5,000 จนจบการต่อสู้นะฮะ เอ้ย จนจบ turn เพราะฉะนั้นมันจะ stack จริงๆคือมันเล่นกับแมกโนเลีย แต่ว่าตอนเนี้ย มันสามารถคุณพ่อมาจิ้มโมโมเคอะโมโมเคมี order set ใบหนึ่งมันตีอยู่ที่10,000กิน rear สองตัว15,000กินโทเค็นสักสองตัวเป็น 20,000 20,000 20,000เออถูกแล้ว แล้วก็ไอเนี่ยจิ้ม van ตีข้างตีโมโมเคก็ตีอยู่ที่30,000ให้ลาลิลิน่าเป็น40,000โคตรแรงเป็นท่าแบบแรงมาก ๆ นะฮะ ติดไว้หนึ่งใบเผื่อเหลือเผื่อขาดไม่ใช้ counter blast ไม่ใช้อะไรเลย ค่อนข้างใช้ง่าย แล้วก็ที่เหลืออาจจะคล้ายๆของเดิมอันนี้จะมาเป็นการอัปเดต deck หลาย ๆ ตัวที่มันยังเก่งอยู่หรือว่า ได้ใช้งานก็ยังติดไว้เหมือนเดิมนะครับ กับยุง ก็ skill บนไม่ได้ใช้นะ skill ล่างอย่างเดียวนะครับ เมื่อจบ turn เล่า ถ้า turn นี้มีการโจมตี4ครั้งหรือมากกว่าเอามันยัด soul จั่วนั่นเองก็เอามาเพิ่มมือเพิ่ม soul ได้ deck นี้ใช้ soul อยู่แล้วเนาะ จริงๆอ่ะมันไม่ได้ชื่อว่าลาลิลีน่าหรอกแต่คุณพ่อเรียกชื่อมันยากนะ อ่ะมันชื่อลาดิลีน่านี่หว่าเออคุณพ่อก็เรียกว่าเรียกถูกแล้วนะ ลาดิลีน่านะครับแนะนำไม่ใช่แนะนำแบบบังคับใส่สีเหมือนกันเนาะเป็น Dual Nation นะฮะได้ใส่ได้ทั้งแดงแล้วก็เขียวเนาะ Active Vanguard ถ้าในสนามเราไม่มีโมโมเคดากอน มันชื่อโมโมเคดากอนใช่ไหมไม่รู้อะเรียกว่าโมโมเคดากอนตลอดอะ blast หนึ่งเรียกโมโมเคดากอนหนึ่งใบลงบอร์ดนะครับ อีก skill หนึ่งกลิกสเตอร์โรโรวาต้องเป็นโรโรวาเกต3ในสนามเนาะ auto เมื่อมันโจมตี soul blast หนึ่งสามารถเอาพลังของโมโมเคดากอนที่อยู่ที่ตูดมาให้ลาลิลีนาได้นั่นเองนะฮะ Dual Nation อีกหนึ่งใบที่ ค่อนข้างเฉิดฉายในงานบุวานนะครับกับ เมเปิล เพราะว่าเมเปิลขึ้นมือหนึ่งจะดีมากๆ โยนทิ้งเลยแล้วเวลาไลน์นะฮะก็ หรือจะลงมาลงเรียนใน turn 2มาแห่ตีสามเลนแล้วเสร็จทิ้งก็ได้ เป็นตัวที่เก่งมากๆหนึ่งตัวนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ skill ล่างก็ตามเนาะ skill บน auto จาก drop zone ถ้า Vanguard เกรด3หรือสูงกว่าลงสนามใน ride phase Superior Call และในสนามเราไม่มีการ์ดที่ติดชื่อเมเปิลอยู่ Superior Call การ์ดใบนี้ลงสนามได้ฟรี เป็นการ์ดกึ่งกึ่งสามัญใน deck เขียวแล้วก็เหลืองนั่นเองนะฮะ สามารถแบบที่ว่างๆหนึ่งที่สองที่ไม่รู้ใส่อะไรใส่เมเปิลยัดเข้าไป จบๆนะฮะ ใบนี้บูบานก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างได้ใช้และ MVP เพราะว่า หลายๆมีอยู่หลาย ๆ ครั้งที่ยุงไม่ขึ้น คุณพ่อสามารถใช้ใบนี้มา buff พลังได้ก็คือแบบ turn นั้นมันค่อนข้างดีตรงที่คุณพ่อเมเปิลลงไง และเมเปิลโดดมา โรโรวา มีสองตัวในแถวหลังเงี้ยแบบมีสองเงี้ยมีโทเค็นใบหนึ่งเงี้ยแล้วก็เมเปิล คุณพ่อเอาโมโมเคกิน2ใบ แล้วเราก็ลงใบนี้มา blast หนึ่ง call plant token 2ใบ แล้วมี set order ทุกตา บวกแถว5บวกแถวหลัง5,000 10,000แบบสบายๆ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ได้ใช้มากๆบูวานนะครับ กับ Plus บาดัมลาดิฟลอส9ชิว5นะ พลัง 9,000 เองนะ auto เมื่อลงช่อง rear blast หนึ่ง call plant token ไม่เกิน 2 ใบลงสนามนะฮะ ใบนี้ใส่มาเผื่อเลยเพื่อขาดเผื่อเจอคุกเผื่ออะไรพวกนี้นั่นเองแต่ว่าไม่ได้ใช้เลย กับน้องดอกไม้นะครับ Blooming Petal Caryophyllus 9,000 9,000 shield 5เหมือนกัน ก็ auto rear เมื่อลงสนามในช่อง rear ถ้าไม่มี soul soul charge 2นะฮะ เอามาเผื่อเลยเพื่อขาด การ์ดที่ไม่เหมือนเดิมใน deck คุณพ่อไม่ได้ใส่ คุณพ่อถอดทิ้งหมด มาลงมาแรงอะไรไม่มีแล้วใน deck นี้นะครับ คือเท่าที่เล่นมาถ้าคุณพ่อแบบที่คุณพ่อเล่นน่ะ คุณพ่อไม่ได้ใช้มาแรง counter blast หนึ่งกิน retire สองใบจั่วหนึ่งเลย นอกจากว่าจะลองเล่นถึงจะลง ถ้าไม่ลองเล่นคือไม่ได้ใช้เลย คุณพ่อเปลี่ยนมาใช้ใบนี้แทนสี่ใบได้ใช้มาก ๆ ในหลาย ๆ ครั้ง เป็น Stepping c a l i s Sunvia นะฮะ8 shield 5 auto เมื่อลง rear guard ถ้า Vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า call plant token หนึ่งใบลงสนาม โคตรได้ใช้แบบได้ใช้มาก ๆ ได้ใช้แบบได้ใช้เลยอะในหลาย ๆ ตานะครับ ใส่สี่ไปเลยเพราะว่า deck เนี้ยเราใส่เกรดหนึ่งค่อนข้างน้อย และไอ้จริง ๆ มันมี plant token อยู่แล้ว แต่ว่ามันมีหลาย ๆ ครั้งหรือเกือบทุกครั้งที่โมโมเคดากอนอ่ะมันกวาดทิ้งหมด เพราะว่ามันจะบวกพลังให้มันใช่ไหมคุณแค่ลงไอ้นี่มาที่ตูด van 8,000แล้วเรียกอีกหนึ่งตัวมาลงให้อีกข้างหนึ่ง หรือคุณอาจจะลงตัวนี้ไว้ข้างหน้าแล้วลง plant token ไว้ข้างหลังก็ได้ แล้ว Vanguard แค่ตีธรรมดา เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุณพ่อบอกเลยว่า ใส่สี่ค่อนข้างได้ใช้ ไม่ค่อนข้างได้ใช้เลย แทนที่เราจะมียุงที่เอามา counter blast ก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องเหลือให้ลาดิลิน่าใช้ เหลือให้โทเค็นใช้ เหลือให้เกรดสองเหลือให้โรโรวา เหลือให้แบบเหลือต้องเหลือให้โรโรวานี่คือออเดอร์นะ เหลือให้หลาย ๆ ตัวใช้ให้พวกฟรี ๆ ไปเลยจบ ๆ นะ ในการเล่นนะครับ แล้วก็ใส่แน่นอนนะครับ PG ไม่มือหนึ่งใบต่ำกว่าไม่ต้องทิ้ง4ใบเหมือนเดิมเนาะ trigger คุณพ่อใส่เหมือนเดิมหมดเลยคุณพ่อใส่เป็น over เขียว เพราะว่า over มันถ้า Vanguard คู่แข่งแบบ ไม่ได้สีเส้นสี่แล้ว ขอ over เข้าก็น่าจะให้โมโมเคดากอนอยู่แล้วเนาะใส่ draw trigger 3ใบ draw trigger จะใส่เพิ่มเป็น4ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปลด cri เอาเพราะใส่ clear soul Deck นี้ใช้ soul อย่างรุนแรงเพราะฉะนั้น clear soul สำคัญนะครับ แล้วก็ cri วานิลาอีก4ใบ แล้วก็ฮิว ฮิวนี่ก็มีเรื่องคุยนะ อย่างที่คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อไปซื้อฮิวอันนี้มา ตอนแรกคุณพ่อใส่ฮิวกัน wave แต่ว่า คุณพ่อได้คุยกับเพื่อนว่าเพื่อนคุณพ่อบอกว่า งานเนี้ย เอวาน่าจะเยอะ เพราะเห็นด้วย เพราะว่าตอนที่คุณพ่อลงสมัครอะสายของคุณพ่ออะ ในใบที่เขาติ๊กว่าเล่น clan อะไร nation อะไรอะ สีเทาเยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็เลยเปลี่ยนเอาใบเนี้ยก่อนแข่งนะก่อนแข่งนะ ไม่ได้เปลี่ยนหลังแข่งนะ เปลี่ยนก่อนแข่งนะฮะ ก่อนที่จะเริ่มแข่งคือไปซื้อแล้วก็ยัดเลยนะฮะ ผลปรากฏว่าอะไรอย่างที่บอกเจอ Overlord ไม่เจอต่อเจอเอวาครั้งเดียวได้ใช้นะเจอเอวาได้ใช้ตอนที่ อัศวินดำมันตีนะ ได้ใช้หนึ่งครั้งนะฮะ จริงๆใส่สองก็ได้นะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับสำหรับแบบแถวบ้านคุณหรือว่าร้านที่เล่นเจอแบบเอวายังดุนะฮะ ก็เล่นได้เลยนั่นเอง Deck โปร combo จริงๆ ไม่ต้องให้ดูก็ได้มั้งเพราะว่าน่าจะเหมือนเดิม มันก็แค่เปลี่ยนลูกเล่นเล็กน้อย จากการจิ้มด้วยออเดอร์ แล้วก็เกรดหนึ่ง แล้วก็มีไอ้นี่อาจจะอ่ะก็แค่ combo ใหม่ๆก็คือเจ้านี่กับ โอไอ้เจ้านี่เนาะ ก็อย่างที่บอกนะฮะว่ามันก็เหมือนเดิม อ่ะ ทิ้งก็ทิ้งเป็นเมเปิลแล้วก็ ride เล่นเหมือนเดิมไปเลย ยาว เนี่ยเล่นเหมือนเดิมทุกตา โลโลวา อ่ะแล้วก็ counter blast หนึ่งแปะโทเค็น กิน rear ไอ้แปะออเดอร์ กิน rear แล้วก็ ลงลาดิลิน่า blast หนึ่งลงโมโมเคะ อ่ะ turn นี้เล่นไม่ได้ เพราะว่าเรามีการเล่นออเดอร์ไปแล้ว ถ้ามีให้เลือกสองใบพ่อแนะนำว่าเอาใบนี้ก่อน เพราะว่า ใบนี้ได้ใช้หรือว่าไม่มี blast มีอยู่ blast เดียวแล้วมีลาดิลิน่าขึ้นมือแล้ว คุณพ่อก็แนะนำว่า เนี่ย สมมติว่าเป็นอย่างเงี้ยบอร์ดอย่างเงี้ยมีสอง blast เล่นอันนี้ไป มี blast เดียวเล่นลาดิลิน่า call โมโมเคะโมโมเคะกินกินไปหนึ่งใบก็ได้ ไล่ออเดอร์ให้โมโมเคะ Vanguard soul blast หนึ่ง call plant หรือ คุณจะ call plant ก่อน ไอ้หรือว่าคุณจะไอ้นี่ก่อนก็ได้เมเปิลโดดลงมาก่อน แล้วก็มี plant token อีกหนึ่งใบโมโมเคะกินสอง ตุ้มตุ้ม แล้วก็ลงยุง ก็เป็น combo เหมือนเดิมเนาะเล่นคล้ายๆเดิมทุกตาถ้าทำได้ soul blast หนึ่งเมื่อกี้ call call อ่ะ battle ครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเพราะเอา van เปิดก่อนค่อนข้างบ่อย คุณพ่อชอบใช้ van เปิดเลยหลังๆ แล้วก็ข้างตี เพราะฉะนั้นมันใส่ front มาได้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับ ตีบวกไป5,000สองรอบ เป็น11,000โมโมเคตี15,000ถ้าแข่งเป็นเกรดสองนะอ่ะเมื่อกี้กินสองด้วยมันจะกลายเป็น20,000เนาะ30,000ลาดิลิน่าตี soul blast หนึ่ง บวกไปอีกสองบวกไปอีก30,000เป็น40,000ต้นเกมตีได้อย่างนี้สี่ wave แรงมากๆ แล้วก็เขาเข้า soul จั่ว มี2ตัวนี้มาที่ตูด แค่นี้เลยแล้วก็ถ้าแปะออเดอร์ได้ก็แปะ ride ใหม่ได้ก็ลงมาของฟรีไอโมโมเคกินได้3ถ้าเราไม่ได้เสพ retire plant token นั่นเองก็อย่างที่บอกมันเป็น deck ที่ เสถียรมันเสถียรมากๆเลยนะถ้าที่เล่นมาอย่างที่บอกว่ามันเสถียรแต่ว่า หลายๆคนอาจจะบอกว่า มันดูธรรมดาจังคุณพ่อมันดูเหมือนไม่มีหวาเลยใช่ มันไม่มีหวาเลยมันได้อย่างเดียวคือมันได้ความเร็ว ต้นมันเป็น deck ที่แบบต้นเกมมากๆแล้วก็ท้ายเกมปลายเกมมันก็ไม่ได้เบาเพราะว่าถ้าคุณ set token set order ได้2ใบ มันคือ deck ที่ตี4 wave ได้แรงมากๆ1 deck นะ Vanguard Persona Ride นะตีประมาณ33 35 38แรงมากนะ Vanguard คือถ้าใหญ่ที่เล่นบูวานหลายๆตาคือ Vanguard ตี38ครับ มังยุงตี38ครับ โมโมเคะตีประมาณ 40,000 แล้วก็ลาดินีน่าตี 60,000 แรงมากเลยนะ แต่ปัญหาตรงนั้นคือมันต้องมีออเดอร์นี้ ถ้าไม่มีออเดอร์เนี้ย ความแรงมันจะลดลงไปแบบ โอ้โห เยอะ ก็คือถ้าคุณใบเนี้ยขาดคุณพ่อแนะนำเลยว่าให้ใส่เป็น แมกโนเลียร่างทองเพิ่มให้เท่าจำนวนไปเลย สมมติคุณมีใบนี้3คุณพ่อแนะนำว่าใส่แมกโนเลียร่างทองไป3ไป2ใบ ถ้าไม่มีเลยคุณพ่อแนะนำใส่แมกโนเลียร่างทองไป4แล้วก็ใส่3ก็พอแล้วก็ใส่ไอ้ควบแน่นไป3นั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้กับพรีโรโรวาที่คุณพ่อ พาไปแข่งนะหรือ ว่าพี่โรโรวาพาคุณพ่อไปแข่งนั่นแหละนะครับก็ พรุ่งนี้คุณพ่อจะลงเลจิสเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็รับชมได้เลย หลังจากเนี่ยช่วงที่โรโรวาลงเนี่ยก็ น่าจะได้ชมกันแล้ว เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เตรียมตัวรับชมเลจิสนะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ